สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาส่งการบ้านหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะนั่นก็คือ BCH เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยครับใน Time Frame Month สำหรับ BCH เนี่ยเข้าตลาดมานะครับช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันสี่ ครับเมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคาเนี่ยก็เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะสำหรับช่วงที่ราคาของเขาเป็นขาขึ้นเนี่ยราคาเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ครับช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในภาพใหญ่นะครับในภาพใหญ่ใน Time Frame Month เนี่ยผมยังคงมองว่าราคาเนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับถึงแม้ว่าณโซนปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยก็จะมีการย่อตัวลงมาบ้างก็ตามนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงก็ได้นะครับว่าราคาของเขาเนี่ยลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะจากไฮที่สูงที่สุดนะครับลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดนะโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าราคาของเขานะครับลงมาไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคา สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้านผมอาจจะต้องขยาย time frame นะครับไปใน time frame week นะเพื่อที่จะดูจุดสังเกตนิดนึงครับที่มีนัยสำคัญให้ชัดนะเดี๋ยวเราจะมาตีเส้น Fibo นะครับเพื่อหาแนวรับแนวต้านกันณปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับผมคงจะใช้ Fibo แบบ retracement นะแล้วก็ลากแบบขาลงนะครับโดยจะใช้ high ของแท่งนี้เลยที่ราคา ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับแล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา สิบเก้าบาทหกสิบ สตางค์ซึ่งเป็น low ก่อนหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมแล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไงนะครับช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยนะครับหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรง สิบเก้าบาทหกสิบ เนี่ยราคาเนี่ยก็เหมือนจะพยายามกลับขึ้นไปนะครับที่เส้นนัยยะตรงราคา สิบเก้าบาทหกสิบ หลายครั้งนะช่วงที่หลุดลงมาเนี่ยนะครับเหมือนจะมีการพยายามกลับขึ้นไปเทสอยู่หลายครั้งแล้วก็บางช่วงเนี่ยราคาเนี่ยมีหลุดลงมาแถวๆเส้นนัยยะลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับพอลงมาชนเสร็จเนี่ยสังเกตได้ว่ามีอาการนะครับแถวๆเส้นนัยยะสำคัญนะที่ลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับแถวๆนี้แล้วก็เมื่อราคาเนี่ยเอาอยู่นะครับแถวๆเส้นนัยยะลบ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยราคาเนี่ยก็กลับขึ้นไปแถวๆเส้นนัยยะตรงราคา สิบเก้าบาทหกสิบ สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยเมื่อกลับไปแถวๆเส้นนัยยะสำคัญนะครับก็จะมีการย่ำมีการเทสนะครับอยู่หลายครั้งนะแล้วก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยราคาเนี่ย กลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ สามสิบแปดจุดสอง ด้านบนได้นะครับ สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยพอขึ้นไปชนแถวๆเส้นระยะสำคัญเนี่ยก็จะมีอาการนะแล้วก็เมื่อเส้นระยะตรง สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ ราคาก็หลุดลงมาที่เส้นระยะ ตรงราคา สิบเก้าบาทหกสิบ แล้วก็ เส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับที่ราคา สิบหกบาทแปดสิบ สังเกตได้ว่าราคาก็ลงมาชนนะครับ ก็จะมีอาการเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหมือนจะ มีการเด้งเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าโอกาสในกรอบนี้นะครับ ทั้งลงและขึ้นเนี่ยมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบ หกสิบจุดแปด หากใครเป็นสายฟีโบผมก็มองว่าน่าจะมารอแถวๆนี้เช่นเดิมนะครับ เนื่องจากก็ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งลงและขึ้นนะ ก็น่าจะได้ไปหนึ่งรอบนะครับสำหรับสายฟีโบตรงนี้ สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์นะครับ ซึ่งยืนอยู่เหนือเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง นะที่ราคา สิบหกบาทแปดสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคา สิบเจ็ดบาทสามสิบ ณ ปัจจุบันเนี่ยราคานี้ ถูกแพงยังไงนะครับ น่าสนใจไหม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน สำหรับข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ ผมว่าพี่ๆหลายๆท่านก็น่าจะ ทราบข้อมูลเป็นอย่างดีนะครับสำหรับลักษณะธุรกิจของเขานะ BCH นะครับ ลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยก็เป็นบริษัทดำเนินธุรกิจในรูปแบบกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งมีโรงพยาบาลในเครือทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบห้า แห่ง และโพลีคลินิกอีกประมาณ สอง แห่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเทพ ต่างจังหวัดและในสปป.ลาว เพื่อให้บริการทางการแพทย์นะครับ ภายใต้ สี่ กลุ่มโรงพยาบาลนะ คือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มโรงพยาบาล World Medical นะครับ สำหรับกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ International กลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ และกลุ่มสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่สี่นะครับเป็นกลุ่มโรงพยาบาลการุญเวชนะครับ เพื่อให้บริการครอบคลุมผู้ป่วยทุกกลุ่ม ตั้งแต่ผู้ป่วยทั่วไปชาวต่างชาติ และผู้ป่วยในโครงการประกันสังคมนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะสำหรับ ข้อมูลหลักทรัพย์ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันครับ เรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับ เป็นงบไตรมาสสามของปีหกเจ็ด สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะของสินทรัพย์ สำหรับหนี้สินตรงนี้นะครับ ผมมองบวกครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน รายได้รวมครับไตรมาสสามของปีหกเจ็ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้าน สำหรับรายได้รวมเนี่ย ถ้าดูโดดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นปีหกสี่นะครับรายได้รวมของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะ สำหรับปีหกห้านะครับแล้วก็ปีหกหกเนี่ยรายได้รวมของเขาลดลงนะครับ กำไรสุทธิครับไตรมาสสามของปีหกเจ็ดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้าน สำหรับกำไรสุทธิเนี่ยก็สอดคล้องกับรายได้รวมนะครับกำไรสุทธิเนี่ย ถ้าดูโดดเด่นที่สุดก็คงจะเป็น ปีหกสี่นะครับจากนั้นเนี่ยปีหกห้าแล้วก็ปีหกหกนะครับกำไรสุทธิของเขาลดลงนะ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้าน เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ย ผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับณปัจจุบันแล้วก็มูลค่าของเขาโดยประมาณเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้นะครับที่ สี่หมื่นสามพัน ล้านผมมองว่าราคาเนี่ย ยังแพงอยู่นะครับณปัจจุบัน เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับเราซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยประมาณ สามจุดสี่ เท่า สำหรับมูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทเก้า สตางค์นะครับ เราซื้อตอนนี้ก็ สิบเจ็ดบาทสามสิบนะห้าบาท ประมาณ ห้าบาทเก้า สตางค์อยู่โซนไหนนะครับก็ น่าจะอยู่แถวๆใต้เส้นระยะลบสองร้อยนะครับโซนนี้เลยนะครับ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย ผมมองว่ามีปีหกห้ากับปีหกหกนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะโดยส่วนตัวก็ชอบเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ส่วนปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า อัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลของเขาเนี่ยน้อยไปนิดนึงนะครับณปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดู สิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับสิทธิประโยชน์นะครับการจ่ายปันผลของเขาเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายปีละประมาณสองครั้งนะครับ แล้วก็สำหรับเงินปันผลของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากกำไรสุทธิล้วนๆเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบุคคลนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงครับ มาดูเรื่องของงบกระแสเงินสดกันนิดนึงนะครับเรื่องของเงินสดสุทธิ จากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า BCH เนี่ยมีการลงทุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะสำหรับอัตราส่วนหนี้สินนะครับต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง เท่านะครับก็ต้องถือว่าหนี้สินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะ ผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยที่ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์เนี่ยยังคงเป็นราคาที่อยู่ในโซนที่แพงอยู่นะครับ เนื่องจากจุดที่หนึ่งเลยนะครับก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้านนะครับ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้เนี่ยที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะ จุดที่สองก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทเก้า สตางค์ เราซื้อตอนนี้ก็ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์นะครับ ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ย เราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับตรงนี้เป็นจุดที่สอง แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบเรื่องของหนี้สินของเขานะผมมองว่าหนี้สินของเขาน้อยนะครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็อาจจะต้อง รอก่อนนะครับ สำหรับสายเทคนิคครับณราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดบาท สามสิบ สตางค์นะครับซึ่งอยู่เหนือเส้นระยะ ลบ สามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา สิบหกบาทแปดสิบ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ เนื่องจากในกรอบนี้นะครับทั้งลงนะครับและขึ้นเนี่ยมันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมองว่าถ้าราคาเนี่ย ย่ำได้แถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ ตรงราคา สิบเก้าบาทหกสิบ อีกครั้งนะครับก็ในกรอบนี้นะครับมีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย ลงมานะครับแล้วก็ย่ำแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่นะผมมองว่ามีโอกาสที่เขาก็จะกลับลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบ หกสิบจุดแปด นะครับที่ราคา สิบห้าบาทสิบ สตางค์ตรงนี้นะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบมารอแถวๆนี้มากกว่านะครับแถวๆเส้นระยะลบ หกสิบจุดแปด ที่ราคา สิบห้าบาทสิบ เนี่ยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าราคาเนี่ยลงมาย่ำได้นะครับแล้วไม่หลุดก็มีโอกาสเจอกันนะครับที่เส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับที่ราคา อ่า สิบหกบาทแปดสิบ แน่นอนครับว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่เหนือเส้นระยะตรงลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับที่ราคา สิบหกบาทแปดสิบ ถ้าสายเทคนิคนะครับสนใจก็ ต้านแรกนะครับตรงนี้เนาะปฏิเสธไม่ได้แถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา สิบหกบาทแปดสิบ ถ้าสนใจเนี่ยก็ต้องอ่าลุ้นนะครับว่าให้เขาลงมาย่ำแล้วไม่หลุดนะผมมองว่าแถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยที่ราคา สิบหกบาทแปดสิบ เนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับแรกนะครับณตอนนี้ แต่โดยส่วนตัวผมมารอแถวๆนี้ดีกว่านะครับที่เส้นระยะลบ หกสิบจุดแปด นะที่ราคา สิบห้าบาทสิบ นะครับตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ BCH สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับแน่นอนว่ามีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้การบ้านก็เดี๋ยวผมก็จะทยอยทำออกมาให้นะครับ และในส่วนของการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในส่วนของช่องครับยังไงผมก็ต้องขอฝากช่องอีกเช่นเดิมนะครับ หากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ